สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่สำคัญทางศาสนานะคะ วันมาฆบูชาค่ะ เป็นวันสำคัญของชาวพุทธศาสนิกชนค่ะ แล้วก็เลยอยากที่จะขอเกริ่นสักเล็กน้อยนะคะ ว่าความสำคัญของวันมาฆบูชานั้นเป็นอย่างไร วันมาฆบูชาเนี่ยค่ะ เป็นวันที่พระพุทธองค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ ได้ตรัสรู้มาแล้วเป็นเวลา 9 เดือนนะคะ และท่านก็ได้ปลงสังขารที่จะมีพระชนชีพอยู่ต่ออีก 3 เดือนในวันเพ็ญเดือน 3 นะคะ แล้วก็ยังมีเหตุการณ์ที่เรียกว่าวันจตุรงคสันนิบาตค่ะ มีเหตุการณ์ประมาณ 4 ประการค่ะ อย่างแรกก็คือเป็นวันที่พระจันทร์เสวยฤกษ์มาฆะค่ะ แล้วก็พระภิกษุ 1,250 รูปนะคะ ผู้มีอภิญญาทั้ง 6 ประการค่ะ ได้มาประชุมกันที่วิหารเวฬุวันนะคะ โดยไม่ได้นัดหมาย และเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือพระพุทธองค์อะค่ะได้กล่าวแล้วก็อุปสมบทพระภิกษุเหล่านั้นค่ะ แล้วก็ยังประกาศโอวาทปาติโมกข์เพื่อให้ภิกษุเหล่านั้นประพฤติพรหมจรรย์ดับกิเลส ดับสังสารวัฏหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดค่ะ นี่คือความสำคัญของวันมาฆบูชา และอีกอย่างหนึ่งนะคะ อดที่จะกล่าวเสียไม่ได้ เป็นวันที่ท่านได้ประกาศอัครสาวกค่ะ ท่านพระสารีบุตรผู้เป็นเลิศทางปัญญานะคะ และท่านโมคคัลลานะผู้ที่เป็นเลิศทางอิทธิฤทธิ์ค่ะ เป็นอัครสาวก แล้วก็เป็นวันที่พระสารีบุตรเนี่ยค่ะ เป็นผู้ที่รู้แจ้งและบรรลุธรรม ได้เป็นพระอรหันต์นะคะ ค่ะ นี่คือความสำคัญของวันมาฆบูชาโดยคร่าวๆค่ะ เหตุที่เป็นพุทธศาสนิกชนแล้วก็รู้สึกที่จะปัญญาคุณของท่านและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ ก็เลยอยากที่จะทำความดีแล้วก็อยากจะให้คนอื่นได้อนุโมทนาในกุศลจิตนี้ด้วยนะคะ ค่ะ